สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ขึ้นในเรื่องใหม่นะคะ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ของโลกแล้วก็ภัยธรรมชาติค่ะ เรื่องแรกที่เราเรียนนะคะก็คือลมบก ลมทะเลและมรสุมนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบการเกิดลมบก ลมทะเลและมรสุมจากแบบจำลองได้นะคะ ข้อสองก็คือนักเรียนสามารถอธิบายผลของลมบก ลมทะเลและมรสุมต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้ และข้อสามนักเรียนสามารถอธิบายผลของมรสุมต่อการเกิดฤดูของประเทศไทยได้ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มทำกิจกรรมทุกครั้งเลยนะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมสำรวจก่อนเรียนกันก่อน ให้นักเรียนเนี่ยเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่สองกับหน้าที่สามเลยค่ะ นะคะ มีทั้งหมดสองข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อาศัยประสบการณ์เดิมนะคะ หรือ เกิดจากการที่เราได้ยินข่าว นะคะ จากการพยากรณ์อากาศตามแหล่งสื่อต่างๆนะคะ ใช้ในการตอบคำถามได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดหนังสือเรียนเลยค่ะ หน้าที่สี่และหน้าที่ห้าค่ะ เมื่อเปิดหน้าที่สี่นักเรียนจะเจอเรื่องที่หนึ่งเลยค่ะ การเกิดลมบกลมทะเลและมรสุม แล้วก็จะเจอคำถามสามคำถามค่ะ คิดก่อนอ่าน มีคำถามให้นักเรียนคิดก่อนอ่านอยู่สามคำถามด้วยกัน คำถามแรก ลมเกิดขึ้นได้อย่างไร คำถามที่สอง ลมบกลมทะเลแตกต่างจากมรสุมอย่างไร และสาม มรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยมีอะไรบ้างนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็มีคำสำคัญอยู่สองคำนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้นั่นก็คือ ลมบก ลมทะเล และมรสุมค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรา ตอบคำถามคิดก่อนอ่าน สามคำถามนี้ไว้รอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันเลยนะคะ ทั้งหมดจะมีสี่ย่อหน้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน ทีละย่อหน้าไปเลยนะคะ เมื่อนักเรียนอ่าน นักเรียนสามารถกดหยุดและอ่านได้นะคะ อ่าอ่านเริ่มอ่านได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่ออ่านจบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราอ่านกันเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ เป็นการถามเพื่อเพิ่มความเข้าใจในเรื่องที่เราอ่านกันนะคะ คำถามแรกคือ คลื่นที่เกิดขึ้นในทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ ตอบได้ไหมคะ เกิดจากอะไรเอ่ย เกิดจากลมค่ะ โดยเมื่อลมพัดแรงก็จะเกิดขึ้นขนาดใหญ่ แต่ถ้าลมพัดไม่แรงก็จะเกิดขึ้นขนาดเล็กค่ะ อันนี้คลื่นขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เป็นคลื่นขนาดเล็กค่ะ มาดูคำถามที่สองเลยนะคะ เราใช้ประโยชน์จากลมในการทำสิ่งใดคะ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่า นั่นก็คือใช้ประโยชน์จากลม ในการเล่นเรือใบและการเล่นกระดานโต้คลื่นนั่นเอง อันนี้เล่นภาพแรกเป็นภาพเล่นเรือใบนะคะ เป็นการเล่นกระดานโต้คลื่นนั่นเองค่ะ คำถามต่อไปเลยนะคะ ลมเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ลมเกิดจากการที่อากาศสองบริเวณมีความแตกต่างกันนะคะ โดยอากาศที่มีอุณหภูมิสูง จะร้อนขยายตัวลอยตัวสูงขึ้นค่ะ และอากาศเย็นบริเวณใกล้เคียงนะคะ หรืออุณหภูมิต่ำเนี่ยจะไหลเข้าไปแทนที่ในแนวราบค่ะ แล้วในการเกิดลมเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่มาเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดลมประเภทต่างๆนะคะ มาดูปัจจัยแรกเลยนะคะ นั่นก็คือลักษณะการเกิดค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ พื้นที่ที่เกิด และปัจจัยที่สามก็คือช่วงเวลาที่เกิดค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า ลมประจำถิ่น และลมประจำฤดูเป็นอย่างไร อ้าว ลมประจำถิ่นก็คืออะไรคะ ก็คือลมที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆค่ะ ตามลักษณะของภูมิภาคนะคะ ส่วนลมประจำฤดูก็คือลมที่เกิดขึ้นในภูมิภาคบริเวณกว้างค่ะ แล้วก็เป็นลมที่พัดนะคะ เป็นเวลานานตลอดฤดูของปีเลยนะคะ แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมล่ะคะว่า ลมบกลมทะเลและมรสุมเนี่ยเป็นลมประเภทใด นักเรียนพอจะจำแนกได้ไหมคะ ลมบก ลมทะเล แล้วก็มรสุมค่ะ อ้าว เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า ลมบก ลมทะเล และมรสุมเนี่ยเป็นลมประเภทใดนะคะ อ่า ลมบกกับลมทะเลเนี่ยเขาเรียกว่าลมอะไรนะคะ อ่า ลมประจำถิ่นนั่นเองค่ะ ส่วนมรสุมนะคะ เป็นลมประจำฤดูค่ะ แล้วประเทศไทยเราเนี่ยมีลมมรสุมใดบ้างคะที่พัดผ่าน อ่า มีใครรู้บ้างคะ อ่า มีอยู่สองชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อีกชนิดหนึ่งก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะพัดนะคะ ตอนไหนคะ ทางไหนคะ เข้าทางไหนเอ่ย เข้าทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ โดยพัดเอาความหนาวเย็น ทาง ตอนใต้ของประเทศจีนนะคะ จะพัดเข้ามา ในตอนฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ จะพัด พาเอาความร้อนชื้นนะคะ เข้ามาทางตะวันตกเฉียงใต้คือทางภาคใต้นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่า ลมบก ลมทะเล และมรสุมเกิดเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ ลมบกลมทะเลจะเกิดในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ โดยลมบกจะเกิดในเวลากลางคืน จะพัดจากฝั่งออกสู่ทะเล ส่วน ลมทะเลจะเกิดในเวลากลางวันนะคะ จะพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่งค่ะ ส่วน มรสุมนะคะ จะเกิดเป็นเวลานานตลอดฤดูหนึ่งๆนะคะ โดย มีอยู่สอง ประเภทก็คือ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ไหนลองบอกครูตุ่มสิว่า ลมบก ลมทะเล และมรสุมเนี่ยเกิดบริเวณที่แตกต่างกันอย่างไรคะ ตอบครูตุ่มได้ไหมเอ่ย อ่า ลมบกลมทะเลนะคะ จะเกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่งค่ะ ส่วนมรสุมนะคะ จะเกิดบริเวณเขตร้อนของโลกนั่นเองค่ะ จากเรื่องที่อ่านยังมีคำถามนะคะที่ เราจะต้องไปค้นหาคำตอบอีกหรือเปล่าคะ ยังมีนะคะ ในย่อหน้าสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือลมบกลมทะเลและมรสุมเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมยังไง ซึ่งเราจะไปค้นหาคำตอบในกิจกรรมต่อไปนะคะ นักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนลองสรุปเกี่ยวกับ ลมบกลมทะเลและ มรสุมให้คุณครูตุ่ม ได้ไหมคะ อ่าได้ตามครูตุ่มไหมเนาะ อ่ามาดูเลยนะคะว่าลมบกลมทะเลนะคะ เป็นลมประจำถิ่นใช่ไหมคะ เกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่งนะคะ ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูนะคะ เกิดบริเวณเขตร้อนของโลกค่ะ เราเรียนจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเกิดลมบกลมทะเลและมรสุมกันนะคะ เดี๋ยวครูตุ่มจะให้เวลานักเรียนเขียนสรุปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปต่อกันเลยนะคะว่าการเกิดลมบกลมทะเลและมรสุมเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ มาเริ่มต้นที่การเกิดลมเลยนะคะ ลมจะเกิดจากบริเวณที่ เป็นไงคะอากาศร้อนใช่ไหมคะ อาอากาศร้อนอุณหภูมิสูง นะจะขยายตัวและลอยตัวสูงขึ้นค่ะ จากนั้นอากาศในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าหรืออากาศเย็นจะไหลเข้ามาแทนที่ในแนวราบนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ลมมีหลายประเภท ตามลักษณะการเกิด พื้นที่ที่เกิด และช่วงเวลาที่เกิดค่ะ ลมบกลมทะเลเป็นลมประจำถิ่น เกิดที่บริเวณชายฝั่ง โดยลมบกจะเกิดในเวลากลางคืน จะพัดจากชายฝั่งออกสู่ทะเล ส่วนลมทะเลจะเกิดในเวลากลางวัน จะพัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่ง ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดู จะเกิดบริเวณเขตร้อนของโลก และเกิดเป็นระยะเวลานานตลอดฤดูหนึ่งๆ มีอยู่สองประเภทก็คือ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ กับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถตอบคำถามฉันรู้หรือยังได้แล้วใช่ไหมคะใครที่ตอบไว้แล้วนะคะ ตอบล่วงหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับคำตอบของคุณครูตุ่มนะคะ ถ้าใครที่ตอบไม่ตรงหรือมีผิดไปบ้างก็ปรับแก้ได้นะคะดูสิว่าลองตรวจดูนะคะว่าตรงกับที่คุณครูตุ่มทำไว้ไหมนักเรียนถ้าตรงแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องปรับแก้อะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ตรงก็ปรับแก้ให้เรียบร้อยนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมการเกิดลมบกลมทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยผ่านกิจกรรมสนุกๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูตุ่มก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ